ไปฟังหลักธรรมของศาสนาคริสต์กันต่อนะคะ วันนี้บาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราดค่ะ ก็ยังคงนำเรื่องราวของมหาบุญญาลาภซึ่งมีกันทั้งหมดแปดประการนะคะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ช่วงนี้บ้านเราก็ฝนฟ้าตกทั้งสัปดาห์ เพื่อนบ้านเราใกล้ๆ ไม่ว่าจะเป็นขลุงจันทร์ก็เกิดน้ำท่วมได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้า โดยเฉพาะบรรดาผู้ที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ น้ำก็ท่วมสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนทรัพย์สินนะครับ พืชสวนอะไรมากมายก็ขอให้พี่น้องได้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะว่าฝนฟ้าตกลงมามันก็จะก่อให้เกิดการไม่สบายเจ็บป่วยได้ เดินทางขับรถขับลาก็ให้ระมัดระวังถนนมันก็ลื่น แล้วก็บางช่วงอาจจะมีน้ำท่วมขังนะ ถ้าเกิดเราไม่ระมัดระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ก็ขับรถด้วยความระมัดระวัง หรือใครที่มีอาชีพประมงต้องออกเรือเพื่อการทำมาหากินนะครับ ก็ต้องดูลมฟ้าอากาศด้วย คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรกนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกันและกัน พี่น้องท่านผู้ฟังครับ ในวันนี้เรามาต่อกันในมหาบุญญาลาภประการที่สี่ ที่เราได้พูดกันมาแล้วสองครั้ง ผู้หิวกระหายความชอบธรรมย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะอิ่ม พระเป็นเจ้าหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า God ทรงเป็นความชอบธรรม และพระคริสตเจ้า Christ ทรงเป็นความยุติธรรมของเรา พี่น้องครับบางท่านอาจจะงง เอ๊ะ เดี๋ยวพ่อใช้คำว่าพระเจ้า เดี๋ยวพ่อใช้คำว่าพระคริสตเจ้า เอ๊ะ พระเจ้ากับพระคริสตเจ้า เป็นใคร เป็นยังไง เราอาจจะไม่เข้าใจ ให้เรามาทำความเข้าใจ พระเจ้ากับพระคริสตเจ้า ที่ทางศาสนาคริสต์มีความเชื่อ และพ่อจะอธิบายให้ฟังนะครับ เราจะได้เข้าใจและเมื่อพูดไปแล้ว ว่าพระเจ้าทรงเป็นอย่างนั้น พระคริสตเจ้าทรงเป็นอย่างนั้นนะครับ เราจะได้ทราบว่า พระเป็นเจ้าทางศาสนาคริสต์เนี่ยแยกความเชื่อออกเป็นเรื่องๆอย่างไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับพระเป็นเจ้าทางศาสนาคริสต์ พอใช้คำว่าพระเจ้า God และใช้คำว่าพระคริสตเจ้า Christ เรามาทำความเข้าใจพระเจ้าของทางศาสนาคริสต์กันเลยนะครับ ศาสนาคริสต์เราเชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียวมีสามพระบุคคลก็ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษอีก One God Three Persons พระเจ้าเดียวสามพระบุคคล นั่นคือทั้งสามพระบุคคลเป็นพระเป็นเจ้าหนึ่งเดียว เหมือนกับเหรียญหนึ่งเหรียญที่มีสองด้าน ด้านหัวกับด้านก้อย มีสองด้านแต่รวมอยู่ในเหรียญเดียว มีสามพระบุคคลแต่เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียว ตามพ่อไป แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกัน มีสามพระบุคคล เพราะว่าเราแยกตามบทบาทของแต่ละบุคคล นั่นคือเราเริ่มจากพระบิดาก่อน พระบุคคลที่หนึ่งก่อน เราเชื่อในพระเป็นเจ้า พระบิดา พระบิดาหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า Father บทบาทของพระบิดาคือพระองค์เป็นพระผู้สร้าง God of Creator พระบิดาเป็นพระผู้สร้าง เราเห็นเรารู้จักบทบาทของพระบิดาในฐานะพระผู้สร้างได้ในหนังสือเล่มแรกของพระคัมภีร์ที่ชื่อว่าปฐมกาลตั้งแต่บทที่หนึ่งเป็นต้นไปเลยซึ่งปฐมกาลบทที่หนึ่งบันทึกเรื่องราวของการสร้างโลกจักรวาลเอาไว้พระบิดาพระเจ้าทรงสร้างโลกจักรวาลรวมทั้งมนุษย์ด้วยในหกวันทุกสิ่งทุกอย่างล้วนถูกสร้างมาโดยพระเจ้าทั้งสิ้นไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเองรวมทั้งมนุษย์ด้วย พ่อไม่เชื่อหรอกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะเกิดขึ้นมาเองจู่ๆปุ๊ดขึ้นมาจู่ๆเกิดขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุไม่เชื่อมันต้องมีจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นหากเราสาวไปหาจุดเริ่มต้นเราจะพบว่าจุดเริ่มต้นที่ทรงอำนาจยิ่งใหญ่และทำให้สิ่งที่ยิ่งใหญ่แบบมนุษย์บังเกิดขึ้นได้ต้องมีอำนาจมากกว่ามนุษย์นั่นคือพระเจ้าและพระคัมภีร์ก็สอนไว้ พ่อไม่เชื่อเรื่องวิวัฒนาการมนุษย์ที่ที่มาจากลิงและพัฒนาการมาเป็นมนุษย์ถ้าเกิดมนุษย์พัฒนาหรือวิวัฒนาการมาจากลิงทำไมลิงนั้นจึงหยุดวิวัฒนาการนั้นไปไม่พัฒนาเป็นมนุษย์อีกล่ะมันก็คงจะต้องมีบรรพบุรุษลิงที่เป็นจุดกำเนิดของมนุษย์รุ่นต่อรุ่นมาเรื่อยๆแต่มนุษย์คือมนุษย์และมนุษย์คือสิ่งสร้างที่พิเศษสุดซึ่งพ่อจะอธิบายต่อไปในพระคัมภีร์ซึ่งมีความหมายมากมีความสำคัญมากสำหรับความเข้าใจในความเป็นมนุษย์ของเราเอาล่ะนี่คือพระบิดาบทบาทของพระองค์คือพระผู้สร้างพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งรวมทั้งมนุษย์ด้วยดังนั้นสรรพสิ่งและมนุษย์คือสิ่งสร้างพระเจ้าคือพระผู้สร้างในพระคัมภีร์ให้เรามาดูนิดหนึ่งเพื่อที่จะยืนยันถึงสิ่งที่พ่อพูดไปในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อแรกเริ่มนั้นเป็นความว่างเปล่าไร้รูปร่าง ให้เราลองหลับตาจินตนาการแรกเริ่มนั้นน่ะ จักรวาลเนี่ยมีแต่ความว่างเปล่ามืดมิด ไม่มีรูปร่างไม่มีอะไรเลย พระเจ้าตรัสว่าจงมีความสว่าง และความสว่างก็อุบัติขึ้น พระเจ้าทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดีทรงแยกความสว่างออกจากความมืด พระเจ้าทรงเรียกความสว่างว่าวันทรงเรียกความมืดว่าคืนมีเวลาค่ำและมีเวลาเช้านับเป็นวันที่หนึ่งนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการเริ่มมีเวลาเช้ามีเวลาค่ำเพราะพระเป็นเจ้าทรงสร้างความสว่างให้แยกออกจากกันจึงเห็นได้ว่าวันที่หนึ่งพระเจ้าทรงให้มีความสว่างและความมืดแยกกันละมีเวลาเช้ามีเวลาค่ำต่อไปวันที่สองวันที่สองพระเจ้าตรัสว่าจงมีแผ่นฟ้าขึ้นระหว่างน้ำเพื่อแยกน้ำออกจากกันและก็เป็นเช่นนั้นพระเจ้าทรงสร้างแผ่นฟ้า ทรงเรียกแผ่นฟ้าว่าท้องฟ้านับเป็นวันที่สองจึงเห็นได้ว่าในวันที่สองนี้พระเจ้าทรงให้มีน้ำและมีอากาศละวันแรกเนี่ยเป็นความว่างเปล่ามีความสว่างขึ้นมาและมีความมืดและวันที่สองข้างล่างละข้างล่างละให้เราจินตนาการนะเอาข้างล่างข้างบนข้างล่างเนี่ยมีเริ่มมีน้ำละ ข้างบนมีอากาศพระเจ้าตรัสว่าน้ำใต้ท้องฟ้าจงมารวมอยู่ในที่เดียวกันที่แห้ง จงปรากฏขึ้นและก็เป็นเช่นนั้นพระเจ้าทรงเรียกที่แห้งว่าแผ่นดินทรงเรียกมวลน้ำว่าทะเลพระเจ้าทรงเห็นว่าดีแล้วพระเจ้าตรัสว่าแผ่นดินจงผลิตหญ้าเขียวคือพืชที่มีเมล็ด และไม้ผลที่มีเมล็ดในผลแต่ละชนิดบนแผ่นดินและก็เป็นเช่นนั้นแผ่นดินผลิตหญ้าเขียวพืชที่มีเมล็ดและไม้ผลที่มีเมล็ดในผลแต่ละชนิดพระเจ้าทรงเห็นว่าดีนับเป็นวันที่สาม วันที่สามนี้เราจะเห็นว่าพระเป็นเจ้าทรงสร้างน้ำเนี่ยอยู่ข้างล่างและทรงให้น้ำเนี่ยมาอยู่รวมกัน ในที่ที่แห่งหนึ่ง แล้วก็ให้ปรากฏที่แห้งเรียกว่าแผ่นดินส่วนข้างบน ช่องว่างระหว่างข้างบนมีอากาศและข้างบนเป็นแผ่นฟ้าพวกเราจินตนาการตามพ่อไปนะพระเจ้าทรงสร้างแผ่นดินโดยแยกออกจากน้ำและสร้างธรรมชาติเมื่อมีแผ่นดินแล้วพระองค์ก็สร้างหญ้าเขียวต้นไม้ทุกชนิดทั้งที่มีผลในผลนั้นมีเมล็ดเพื่อที่จะขยายพันธุ์เป็นต้นไม้จากรุ่นสู่รุ่น นี่คือการสร้างธรรมชาติของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราชาวคริสต์หลายๆครั้งเราลำพึงกับธรรมชาติ เรามองดูธรรมชาติเป็นสิ่งสร้างที่สวยงามที่พระเจ้าสร้างให้เรามนุษย์แล้วเราก็บอกว่าโอ้โหช่างสวยงามเหลือเกินนี่แหละฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเป็นผลงานสร้างของพระเจ้าที่ให้มนุษย์มันช่างงดงามเหลือเกินเราลำพึงว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่เพราะพระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างเราได้ข้อคิดจากธรรมชาติสอนใจเราสอนชีวิตเรามากมายเราได้ธรรมะนะตามที่ที่เราได้พูดกันเราได้ธรรมะคือเราได้ข้อคิดจากธรรมชาติในเยอะแยะเพราะเพราะว่าธรรมชาติถูกสร้างมาโดยพระเจ้า โดยพระเจ้าจึงมีธรรมะจึงมีความจริงที่งดงามซ่อนอยู่ในธรรมชาติที่งดงามนั้นวันที่สี่พระเจ้าตรัสว่าจงมีดวงสว่างบนแผ่นฟ้าเพื่อแยกวันออกจากคืนเป็นเครื่องกำหนดเทศกาลวันและปี ใช้เป็นตะเกียงบนท้องฟ้าเพื่อส่องแสงเหนือแผ่นดินและก็เป็นเช่นนั้น พระเจ้าทรงสร้างดวงสว่างใหญ่สองดวง ทรงให้ดวงใหญ่กำหนดวันดวงเล็กกำหนดคืนและทรงสร้างดวงดาวด้วยพระเจ้าทรงจัดสิ่งเหล่านี้ไว้บนแผ่นฟ้าเพื่อส่องสว่างเหนือแผ่นดินเพื่อกำหนดวันและคืนเพื่อแยกความสว่างออกจากความมืดพระเจ้าทรงเห็นว่าดี นับเป็นวันที่สี่จึงเกิดดวงดาวใหญ่ที่ครองเวลากลางวันที่เราเรียกว่าดวงอาทิตย์นั่นแหละดวงเล็กกว่าหน่อยครองกลางคืนเราเรียกว่าดวงจันทร์ และยังมีดวงดาวอื่นๆมากมายบนท้องฟ้าซึ่งมีทั้งมีแสงในตัวเองไม่มีแสงในตัวเองดาวฤกษ์ดาวเคราะห์อะไรต่างๆที่เราเรียนกันน่ะนะหมุนรอบตัวเองบ้างโคจรรอบดวงอาทิตย์บ้าง มากมายนับไม่ถ้วนมันเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลามันหมุนอยู่ตลอดเวลาแต่พี่น้องครับเราเราเราลองมาคิดต่อนะแต่เหตุไฉนดวงดาวต่างๆเหล่านี้ที่มันเคลื่อนตัวเองอยู่เสมอเนี่ย มันไม่เคยชนกันเลยไม่เคยชนใครจัดระบบระเบียบให้มันหรือหรือเอ๊ะมีใครคอยใช้รีโมทคอนโทรลคอยบังคับมันอยู่อ่ะควบคุมมันอยู่เอาหมุนไปทางขวานะเอาหมุนไปทางซ้ายนะใครล่ะมีฤทธิ์อำนาจมากขนาดนั้นนะทำได้เหรอหากไม่ใช่พระเจ้านี่แหละเราจึงเชื่อว่าพระเจ้าจัดระบบระเบียบของจักรวาลเนี่ยไว้อย่างลงตัวทีเดียวเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นระเบียบเรียบร้อย ต่อไปวันที่ห้าพระเจ้าตรัสว่าน้ำจงผลิตสิ่งที่มีชีวิตจำนวนมากนกจงโผบินใต้แผ่นฟ้าเหนือแผ่นดินและก็เป็นเช่นนั้นพระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทะเลขนาดใหญ่สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำรวมทั้งนกมีปีกทุกชนิดพระเจ้าทรงเห็นว่าดีพระเจ้าทรงอวยพรสัตว์เหล่านี้ว่าจงมีลูกมากและเพิ่มจำนวนขึ้นจนเต็มทะเลนกจงทวีจำนวนบนแผ่นดินพระเจ้าตรัสว่าแผ่นดินจงผลิตสัตว์ทุกชนิดทั้งสัตว์เลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ป่าแล้วก็เป็นเช่นนั้นพระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทุกชนิดบนแผ่นดินพระเจ้าทรงเห็นว่าดีนับเป็นวันที่ห้าจึงเห็นได้ว่าวันที่ห้าเนี่ยพระเจ้าทรงสร้างสัตว์สัตว์ทุกชนิดเลยไม่ว่าจะบินอยู่ในอากาศบนท้องฟ้า ในแม่น้ำทะเลและแผ่นดินพระเป็นเจ้าทรงสร้างสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนี่คือฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสร้างสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาอย่างลงตัวและหากว่าฟังที่พ่ออ่านพระคัมภีร์ดีๆในแต่ละวันที่พระเจ้าทรงสร้างเนี่ยพระเจ้าทรงเห็นว่าดีมีทุกวันดังนั้นสิ่งสร้างของพระเจ้าทุกสิ่งในทุกวันดีหมดดีหมดไม่มีสิ่งใดที่ไม่ดีมันเป็นระบบระเบียบมันเกื้อกูลกันมันเป็นวงจรกันมันเป็นอะไรที่เสริมส่งกันและกันให้ดำรงอยู่นี่แหละพระเป็นเจ้าทรงลึกซึ้งสุดอย่างพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ เราชาวคริสต์จึงเห็นว่าพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างและบทบาทนี้เป็นบทบาทของพระบิดาครับพี่น้องจบประเด็นที่ห้าเรื่องสัตว์ที่ถูกสร้างมาทุกชนิดโดยพระเป็นเจ้าและทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้พร้อมแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วเป็นจักรวาลแล้วดังนั้นต่อไปเนี่ยในประเด็นที่หกของการสร้างเนี่ยซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการสร้างเนี่ยจึงสำคัญที่สุดจึงสำคัญที่สุดนั่นคือพระเป็นเจ้าทรงสร้างมนุษย์มนุษย์เป็นสิ่งสร้างสุดท้ายที่พระเป็นเจ้าทรงสร้างแต่เนื่องจากว่าการสร้างมนุษย์เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่จะต้องใช้เวลาอธิบายค่อนข้างยาวพ่อขอต่อประเด็นการสร้างมนุษย์ในวันที่หกไว้ในสัปดาห์หน้าในสัปดาห์หน้าเพื่อว่าเราจะได้ไม่เกินเวลาในครั้งนี้เพราะว่าเราจะได้อธิบายให้เข้าใจถึงความเป็นมาเป็นไปของมนุษย์ว่าเรามนุษย์ถูกสร้างมาอย่างไรและมีคุณค่าอย่างไรและที่สุดเราจะได้เรียนรู้และจะได้เข้าใจในส่วนของพระคริสต์พระคริสต์คริสต์ด้วยและเราจะได้เข้าใจคำว่าพระเจ้าของเราชาวคริสต์และที่สุดเราก็จะสามารถสรุปได้ในเรื่องมหาบุญญาลาภประการที่สี่ในเรื่องของพระเป็นเจ้าทรงเป็นความชอบธรรมส่วนพระคริสต์เจ้าเป็นความยุติธรรมของเราและที่สุดเราจะสามารถตอบได้ว่าใครคือผู้หิวกระหายความยุติธรรมแล้วเป็นสุขเพราะว่าหากไม่พูดถึงการสร้างซึ่งเป็นแผนการของพระบิดาเจ้าและการสานต่องานสร้างของพระบุตรคือพระเยซูคริสต์เราก็จะสรุปมหาบุญญาลาภประการนี้ไม่ได้เลยและจะไม่สามารถแยกแยะได้เลยว่าอะไรคือความชอบธรรมและอะไรคือความยุติธรรมก็ขอต่อในสัปดาห์หน้าในสัปดาห์นี้ขอใช้เวลาเพียงเท่านี้ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญ